ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปก็ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
นางหทัยกาญจน์ ชงกุล เกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นบุตรสาวของนายลวด ชงกุล และนางพรหม ชงกุล มีบุตรชายสามคน ซึ่งรับราชการทหารสองคน และอีกหนึ่งคนเป็นพนักงานประจำโรงแรมคอนราด กรุงเทพมหานคร
พระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้
ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนวัดเบญญาภาส
จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวง
สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์
รักศิษย์ทุกคนไม่
สำเร็จการศึกษาระดับปกส.สูง วิทยาลัยครูกาญจนบุรี
ดี จับมือชี้คุณธรรม คร ทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์
จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัว
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
สูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคม
ประวัติการทำงาน สายครูผู้สอน บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเพียง อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายไปสอนที่โรงเรียนบ้านดงกวางคำโทน อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายไปสอนที่โรงเรียนบ้านห้วยเนียม อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ย้ายไปสอนที่โรงเรียนบ้านห้วยมุ่น อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ย้ายไปสอนที่โรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ประวัติการทำงานสายผู้บริหาร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไก่เหลือง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี
สู้ สังคมวุ่นวายขอ
จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สิบสอง วัน
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม